50 เหตุผลที่จะทำให้คุณไม่ยอมแพ้ ข้อที่ 1 ความฝันของคุณยังคงมีคุณค่าเสมอ ข้อที่ 2 ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ข้อที่ 3 ทุกความพยายามนำไปสู่การเรียนรู้ ข้อที่ 4 คุณอาจใกล้ถึงความสำเร็จมากกว่าที่คุณคิด ข้อที่ 5 คนอื่นยังคงเชื่อมั่นในตัวคุณ ข้อที่ 6 ทุกคนเคยพลาดและลุกขึ้นใหม่ได้ ข้อที่ 7 คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด ข้อที่ 8 การยอมแพ้ไม่เคยทำให้คุณเติบโต ข้อที่ 9 มีคนที่เฝ้ามองคุณเป็นแรงบันดาลใจ ข้อที่ 10 โอกาสใหม่ๆ รอคุณอยู่เสมอ ข้อที่ 11 ความสำเร็จไม่ได้มาโดยง่าย แต่ก็คุ้มค่า ข้อที่ 12 คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อผ่านมันไปได้ ข้อที่ 13 การล้มเหลวเพียงครั้งเดียวไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบลง ข้อที่ 14 คุณสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดได้ ข้อที่ 15 ชีวิตคือการท้าทายและการเติบโต ข้อที่ 16 คุณได้ทำมามากเกินกว่าที่จะหยุด ข้อที่ 17 ทุกปัญหามีทางแก้ ข้อที่ 18 ทุกคนเริ่มจากศูนย์ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนในตอนนี้ ข้อที่ 19 ความพยายามทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ข้อที่ 20 ไม่มีการเดินทางไหนปราศจากอุปสรรค ข้อที่ 21 คุณมีศักยภาพที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ข้อที่ 22 การยอมแพ้ไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับความสำเร็จ ข้อที่ 23 คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ข้อที่ 24 ความกลัวไม่ควรควบคุมคุณ ข้อที่ 25 คุณจะพบกับโอกาสที่ไม่คาดคิด ข้อที่ 26 ทุกครั้งที่คุณพยายาม คุณก็ใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ข้อที่ 27 ทุกวันเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ข้อที่ 28 ชีวิตไม่มีทางลัด ต้องมีการพยายาม ข้อที่ 29 การเดินหน้าช่วยให้คุณค้นพบศักยภาพใหม่ ข้อที่ 30 คุณสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเอง ข้อที่ 31 ความท้าทายสร้างโอกาสให้คุณเติบโต ข้อที่ 32 คนที่ประสบความสำเร็จก็เคยเผชิญกับความล้มเหลว ข้อที่ 33 ความสำเร็จเล็กๆ ก็นับว่าเป็นก้าวสำคัญ ข้อที่ 34 การพยายามต่อไปแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ข้อที่ 35 คนรอบตัวคุณพร้อมสนับสนุนคุณเสมอ ข้อที่ 36 ทุกคนมีเวลาของตัวเองในการสำเร็จ ข้อที่ 37 ทุกความพยายามช่วยให้คุณเรียนรู้ตัวเอง ข้อที่ 38 การลุกขึ้นใหม่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นทุกครั้ง ข้อที่ 39 คุณเป็นผู้ควบคุมชีวิตของคุณเอง ข้อที่ 40 ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ หากคุณยังคงพยายาม ข้อที่ 41 คุณมีทักษะและความสามารถเฉพาะตัวที่สำคัญ ข้อที่ 42 สิ่งที่ยากที่สุดมักจะมีค่ามากที่สุด ข้อที่ 43 คุณจะไม่รู้ผลลัพธ์หากคุณยอมแพ้กลางทาง ข้อที่ 44 ความมุ่งมั่นทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ข้อที่ 45 คุณยังคงมีสิ่งที่ยังไม่ได้ค้นพบในตัวเอง ข้อที่ 46 การผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากจะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ ข้อที่ 47 ความสำเร็จของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ข้อที่ 48 คุณได้ก้าวมาไกลกว่าที่คิดแล้ว ข้อที่ 49 ชีวิตคือการเดินทางไม่ใช่การแข่งขัน ข้อที่ 50 การไม่ยอมแพ้จะนำไปสู่การค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ผมหวังว่าเหตุผลเหล่านี้จะช่วยเตือนคุณให้เดินหน้าต่อไป ไม่ว่าต้องเผชิญกับความท้าทายใดก็ตาม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ